เอาละครับทุกคนอยู่กับคาร์ทโตเกมเมอร์คลิปนี้เราอยู่กับ Plants vs Zombies อยู่ในโหมดกลางคืนดำเนินมาถึงที่เลเวลที่ เก้า แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้เราก็คงจะปิดโหมดกลางคืนได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละทุกคน เราไปตะลุยที่เลเวล เก้า กันเลยนะครับ ระหว่างนี้เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมหาอะไรทานระหว่างดูคลิป สนุกแน่นอนเพลิดเพลินไปกับพืชซอมบี้ เอ้ยพืชและซอมบี้นั่นแหละครับ รอบนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ มี Conehead ซอมบี้แล้วก็ซอมบี้ธรรมดาแล้วก็ Dancing Zombie แล้วก็ Skin Doll Zombie ซึ่ง Dancing Zombie ที่เราจัดการมาผมรู้สึกว่า Cherry Bomb รับมือไหวนะครับ เอาล่ะ เราก็คงต้องใช้ทานตะวันหนึ่งแล้วก็เออ Sunflower หนึ่งแล้วก็เป็น Snow Pea แล้วก็เป็น Puff Shroom Cherry Bomb อ่า Ice Shroom Grave Buster กินหลุมศพตัวสุดท้ายที่เอาไปนั่นก็คือ ตัวใหม่ที่เราได้มาจากคลิปที่แล้วนะครับ Doom shroom นั่นก็คือสร้างระเบิดเหมือนอุกกาบาตตก เอาล่ะครับจะได้รีวิวตัวใหม่ด้วย มันละทุกคนคลิปนี้ ขั้นแรกเราต้องรีบวางเลยนั่นก็คือ Sunflower ต้นทานตะวันนั่นเอง ทุกคน Grave Buster หรือว่าต้นกินหลุมศพอะต้องรีบเอามานะ <laughs> ต้องเอามาด้วยนะ ไม่งั้นน่ะยากมากครับเลเวลหลังๆคือเล่นยาก ต้องใช้น้องด่วนประมาณนี้เลย ระหว่างนี้เราก็วาง อ่า Puff Shroom ไปก่อน โอ้โหผลิตทานตะวันช้ามาก เอ้ยต้นทานตะวันผลิตดวงอาทิตย์ช้าเวอร์ทุกคน เอาล่ะตั้งประมาณนี้ก่อน หรือเราตั้งใกล้เกินไปวะ <laughs> ไม่น่าใช่ เอาล่ะมาต้นที่สอง โอ้ยโดนกินไปแล้วเหรอ Puff Shroom โอ้ยน้องโดนกินไปแล้ว เอา Puff Shroom ไปก่อน Puff Shroom ไปก่อน มาเตรียมพร้อมแล้วแหละสำหรับ Doom shroom ไหนดูซิว่าธงแรกจะเป็นยังไง <laughs> น่ากลัว ให้มันดูน่ากลัวจังเลย โอ้ยตังเกินแล้วอ่ะทุกคน ตังเกินแล้ว เรามีดวงอาทิตย์สำรองมาเยอะมากครับ ธงแรกจะมาแล้ว โอเคธงแรกมาแล้ว มาเยอะๆเลย ขอแบบเยอะๆได้หรือเปล่า เราพร้อมที่จะรับมือกับพวกซอมบี้ทั้งหลาย เอาล่ะทุกคน Doom shroom ไหนดูซิ Doom shroom อุ้ยมันยังวางไม่ได้ ยังวางไม่ได้ยังวางไม่ได้ เดี๋ยววาง Snow Pea ไปก่อน อุ้ยได้เพชรมาด้วย เพชรคืออะไร อ๋อเพชรได้พันหนึ่งมาทุกคน Doom shroom อุ้ยแต่มันน้อยตัว เอ้ย อดใจไว้ก่อนได้หรือเปล่าล่ะ อดใจไว้ก่อนได้ไหม มันยังไม่เยอะ มันยังไม่เยอะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กินหลุมศพเอาก่อนนะครับ เอากินหลุมศพเอาก่อน กินหลุมศพก่อน ลืมกินหลุมศพเลย อ่า ไอพวก Screen Door มาแล้ว นี่แหละครับทุกคน Screen Door มันเริ่มมาแล้ว นี่แหละผมก็จะขุดหลุมศพออกไว้ก่อนนะ รอมาเยอะๆอ่ะผมจะใช้ Doom shroom ไง แต่มันยังไม่มาสักที เมื่อไหร่มันจะมาเยอะๆกันสักทีอ่ะไอ้พวก dancing อะไรอย่างเงี้ย เออมันยังมันไม่มากันเลย มาขุดหลุมศพรอเลยครับทุกคน โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่เท่ากับอะไร ได้อยู่เท่ากับอะไรขุดหลุมศพออกเรื่อยๆก่อนครับระหว่างนี้ อุ้ยมันมาแล้ว dancing ทุกคนนี่แหละ Doom shroom ของเรา ทำงานได้ ปั๊ม โอ้ <laughs> อ่านี่ไงทุกคนมันจะสร้างหลุมไว้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าซอมบี้จะตกหลุมหรือเปล่าเออน่าสนใจเดี๋ยวเราลองดูไหมว่าซอมบี้จะตกหลุมเราหรือเปล่าตกหลุมที่แบบระเบิดของเราเมื่อกี้ ถ้าเกิดตกหลุมก็แบบน่าสนใจนะ <laughs> น่าจะสนุกน่าดู ระหว่างนี้ก็เพิ่ม snow pea โอเคผมจะเพิ่ม snow pea แถวนี้แล้วกัน เฮ้ยอยากลองว่ะทุกคนมันมันแบบจะผ่านหลุมนี้ได้หรือเปล่า เออโอเคน่าสนใจผมจะลองดู ว่ามันสามารถผ่านหลุมศพของเราได้หรือเปล่า ไม่ใช่หลุมศพตีหลุมอุกกาบาต มันจะผ่านหลุมอุกกาบาตของเราได้หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนจะเจอภัยอันตรายทุกคนใช้น้ำแข็งก่อน โอเคใช้เป็นตัวไอซ์ก่อน Cherry Bomb ไหนดูซิว่ามันจะตกหลุมเราหรือเปล่า มาดูกันว่าเขาจะผ่านหลุมได้ไหม ผ่านได้ปะผ่านได้ปะขอลองหน่อยสิ เฮ้ยหลุมหายทุกคนหลุมมันหายแล้วอ่ะอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันอ๋อมันจะตั้งไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดเกิดหลุมอะนะเกิดหลุมแล้วเราจะตั้งพืชไม่ได้นั่นเองครับนี่ไงล่ะเจอไป <laughs> Doom shroom ภูมิ สีม่วง เอ้ย ต้นทานตะวันเราหายไปไหนต้นหนึ่งวะทุกคน อู่มันมากันอีกแล้วทุกคน มันมากันอีกละ มันมากันอีกแล้วโอเคถ้าเกิดเกิดหลุมอ่ะทุกคนเราเราจะไม่ทราบเอ้ยเราจะไม่สามารถตั้งพืชได้นะครับ นั่นคือข้อเสียใช่ไหมไม่ใช่ข้อดีแต่เป็นข้อเสีย โอ้โหเยอะมากทุกคนเยอะมากเลย Doom shroom ติด cooldown เหลือแต่ Cherry Bomb Cherry Bomb ไปกินก่อนละกัน โอ้โหมันจัด <laughs> น่าจะหมด wave แล้วทุกคนน่าจะ final wave เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละคือแบบที่แรกก็คือเพิ่มความชิล ไม่มีอะไรละหลังจากนี้หมดละ โอ้โห อย่างมันนะทุกคน Doom shroom ผมว่ามันจัด อยากลองอีกสักรอบนึงอ่ะแต่ตังไม่พอตังพอหรือยังพอแล้วคนไหนลองอีกสักรอบดิ Doom shroom บัม ปลดล็อกแล้วเรียบร้อย เหมือนว่าจะไม่ได้พืชใหม่ครับแต่ว่าเป็นการให้เราเตรียมตัวในการไปหมวดต่อไปหรือเปล่าสวัสดีพวกเราน่าจะชอบมาเที่ยวในตอนเที่ยงคืนไอศครีมและสมองชอบทำงานอย่างไรซอมบี้เป็นคนส่งถึงเราทุกคนซอมบี้เขียนจดหมาย เอ๋แค่นี้เหรอ โอ้ my god ต่อไปเหมือนว่าเราจะได้ดอกบัวเพื่อที่เตรียมตัวไปภูนั่นเองครับทุกคนโหมดต่อไป เราต้องเอาชนะเพื่อที่จะเอาดอกบัวนะครับไม่งั้นเราไม่สามารถไปโหมดต่อไปได้เมื่อกี้ก็มี dancing มีอะไรนะโอ้โหเยอะมากหลุมศพนะไม่ใช่อะไรทุกคนอ่าได้เวลามันแล้วผมชอบมากเลยไอ้เลื่อนๆนี่ มาละได้เวลามันครับกินหลุมศพก่อนเลย <laughs> ขั้นแรกกินหลุมศพก่อนเลย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เอาไปกลับไปตีกับเพื่อนปะให้มันกลับไปต่อยกับเพื่อนมันโอเค อุ้ยจำชื่อน้องคนนี้ไม่ได้แล้วอ่ะพับชูมแล้วฟุมฟุมชลุมอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อน้องไม่ได้ละ <laughs> ไปเรารีบขุดหลุมศพออกก่อนละกันระหว่างนี้ เอาน้องแบบตั้งฐานรับไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ตัว sniper แต่ตัว sniper มันไม่ค่อยดีอ่ะทุกคน ตั้งตั้งไว้ก่อนละกัน แล้วก็พับชลูมเอาไว้ด้านหน้าไอตัว sniper ก็ไว้ประมาณนี้แหละ <laughs> ไอตัว sniper มันหมอบอ่ะทุกคนไม่ค่อยดีนะ ส่วนตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพยายามขุดหลุมศพออกจากด้านหน้าเราให้หมดเลย รีบขุดออกให้ได้เยอะที่สุด อย่าให้ซอมบี้นั้นผ่านไปได้ โอเค นี่แหละตัวดีเลยทุกคนไอชลูมเก็บไว้ก่อนโอ้โห Doom shroom มาละ แล้วก็ไอตัวนี้ก็เดี๋ยวก็เก็บอุ้ยของดีหมดเลยนะครับสามชิ้นนี้ที่กำลังขึ้นมาทุกคนสี่ชิ้นด้วยที่กำลังขึ้นมาคือแบบดีหมดเลย เดี๋ยวผมจะใช้สักตัวหนึ่งแล้วกันเอาไว้ให้เขาแบบไปสู้กับซอมบี้โอเคเดี๋ยวใช้ที่ขุดหลุมศพก่อน เอาตั้งไว้ตรงนี้ เห็ดมึนให้เขากลับไปต่อสู้กับเพื่อนของเขานั่นเอง <laughs> เห็ดมึน ใช้เห็ดมึนก่อน มาทุกคน ไอชลูมทำงานได้บัมสตันทั้งหมดนั่นเอง แล้วก็เอาน้องเห็ดเล็กไปวางไว้ ขุดทิ้งก่อนโอเคอันไหนไม่เอาก็ขุดทิ้งนะครับจะได้ไม่ต้องเปลืองเปลืองพื้นที่ใช่ เอา Doom shroom สักตัวหน่อยไหมทุกคนไหนก็ได้ไหนละสามสองหนึ่งทำงานได้ บัมโอ้โห <laughs> ผมอย่างชอบเลยว่ะทุกคนชอบเอฟเฟกต์มากเลยนะครับสำหรับ Doom shroom แม่โคตรเท่ พืชอะไรไม่รู้เท่จัด มากลับไปต่อสู้กับเพื่อน แล้วผมก็จะวางไอ้พวกพืชกากๆทิ้ง แล้วก็ขุดหลุมศพออกประมาณนี้ แต่ว่า Doom shroom คือปัญหาคือแบบมันจะตั้งพืชอื่นไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องแบบระเบิดอยู่แบบฝั่งด้านหน้าซอมบี้อะไกลๆอุ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้ตัวนี้เกือบทะลุละเกือบละมองไม่ทัน เอา Ice Shroom มาก่อน นี่ไง stun ทุกตัวระหว่างนี้ก็ขุดอันนี้ไปก่อน ขุดออกให้หมดเลยครับเพราะว่าการที่ถึงธงอ่ะมันยากนะทุกคน และถึงว่าเวลาธงมา มันจะมีแบบซอมบี้หลายตัวนั่นแหละ มา Doom shroom อีกสักรอบหนึ่งบัม <laughs> ยังมันอ่ะ มันจริงพี่ชาย โอ้แต่ว่าตัวนี้มันมาบ่อยจังเลยอ่ะถ้าเกิดเราขุดขุดจนหมดแล้วเราจะเอาไปยังไงดีโอ้ยมันมาแล้วทุกคน Doom shroom ปะ นี่ไงไม่ต้องเต้นจังหวะนี้คือไม่ต้องเต้นครับ ไม่ต้องเต้นหรอกพี่ชายอย่าเต้นเลยไม่ทันได้เต้นอ่ะ <laughs> บอกไว้ก่อนเลยอุ้ยแป๊บนึงนะไอ้นี้มาทุกคนไอ้สกีดอมา แต่ผมว่ามันน่าจะกินพื้นที่นะสำหรับตัวแบบ Grave อะ Grave Buster ตัวที่กินหลุมศพอะถ้าเกิดแบบเราเราแบบกัดหลุมศพจนหมดเลยอะ ไม่รู้ว่าเราจะเอาทิ้งได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดทิ้งไม่ได้ก็แย่ <laughs> โอ้ยเราจะผิดพลาดหรือเปล่านะธงมาละทุกคน อย่างน้อยก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้พวกนี้นี่ไงทุกคนมันเริ่มมาละ โอ้โห เดี๋ยวนะ ปล่อยให้มันมาเยอะๆก่อนแล้วกัน ไอชลูมาช่วยสตันหน่อยลูกรัก ช่วยสตันหน่อยลูกรัก อุ้ยไอตัวแดนซิ่งมาอีกละผมจะต้องทำให้แบบ มันกลับไปต่อสู้กัน กลับไปต่อสู้กัน กลับไปต่อสู้กันนะ ไม่นะ ผมมีท่าไม้ตายเยอะอยู่ผมเก็บท่าไม้ตายไว้เยอะก่อน เรามีท่าไม้ตายเรามีท่าไม้ตายเราเก็บท่าไม้ตายไว้ โอ้โห มาแล้วเอาไอชลูมก่อน นี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอชลูมช่วยหน่อยไอชลูมช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอชลูมช่วยด้วย โอ้โหเสียงแบบเสียงฟองน้ำ เสียงฟองน้ำแบบ เยอะมากแล้วทุกคน เหมือนว่าตัวใหญ่ๆทุกคนฟูมชูมอ่ะ คล้ายๆกับจะติดอันนั้นปะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่ามันเป็นของไอชลูมนะครับที่แบบว่าติดไอ้นั้นอ่ะทุกคนติดอะไรนะ ติดแบบน้ำแข็งมา Doom shroom ปั๊มเรียบร้อยเงียบกิ๊บไม่มีแม้แต่เสียงอะไร เงียบกริบ อ้าวมาอีกแล้วเหรอวะ Doom shroom ปะ เงียบกริบ เงียบกริบเป็นยังไงล่ะรู้จักคำว่าเงียบกริบหรือเปล่านี่ไงไอตัวนี้ตึงเหรอไอตัวนี้ตึงเหรอ screen door เจอเห็ดมึนงงเข้าไปกลับไปต่อสู้กับโอ้โหเดี๋ยวนะ โดนไอบอล โดนไอบอล นะฟุตบอลหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ละอุ้ยมันมาแล้วทุกคนเดี๋ยวนะ ไอตัวฟุตบอลซอมบี้มาอีกแล้ว อ่ะไปฟุตบอลซอมบี้ตายปะ นะครับไอฟุตบอลซอมบี้ตายปะ แล้วก็ไอชลูมตามมา ไอชลูมตามมา แล้วก็ตามด้วย Doom shroom แม่ง create ว่ะพี่ชายแม่ง create ว่ะพี่ชายแม่งเอาเรื่องว่ะพี่ชาย พี่ชายแม่งเอาเรื่องว่ะ create สุดๆเลยครับพี่ชาย <laughs> เอาเลยอ่ะ โอ้ยม่วงทั้งจอ ม่วงทั้ง จอม่วงทั้งจอไหมล่ะ <laughs> ม่วงทั้งจอไหมล่ะ <laughs> โอ้ยมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว อุ้ยไอตัวฟุตบอลมาละผมต้องใช้ไอเป็น Doom shroom แทน แป๊บนึงนะผมต้องใช้ Doom shroom แทนไม่งั้นไม่ไหว โอเค ใกล้จะถึง final wave แล้วหรือเปล่าผมต้องต้องตั้งไอตัวพืชของเราเยอะละโอ้เราใช้ Doom shroom แบบเยอะมากเลยครับทุกคนปัญหาคือมันแบบว่ามันตั้งพืชอื่นไม่ได้ นั่นแหละคือข้อเสีย ข้อเสียคือตั้งพืชอื่นไม่ได้นั่นเองครับทุกคน Doom shroom ต้องมาแล้วเลนบนตัวฟุตบอลอ่ะ ฟุตบอลค่อนข้างจัดการยาก โอ้โหชนะเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนไม่มีอะไรต้องทำละเรียบร้อยปลดล็อกใบบัวใบตองใช่หรือเปล่ามาดูกัน เฮ้ยก็จะชนะมันจัดอะหมดเมื่อกี้ lily pad ช่วยให้เราสามารถปลูกพืชที่ไม่ใช่พืชน้ำบนนั้นได้ก็คือมันจะมีพืชบางชนิดที่ไม่สามารถปลูกบริเวณพื้นที่เป็นน้ำได้นะครับเราต้องวางใบบัวก่อนแล้วเราก็เอาพืชไปวางไว้บนใบ lily pad อีกทีหนึ่งประมาณนั้นแหละทุกคนแสดงว่ารอบต่อไปจะมีพืชที่แบบเป็นพืชชนิดใหม่ที่อยู่ ในน้ำได้เอาล่ะความมันมาแน่นอนนะครับแต่ว่าคลิปนี้เราก็มาเดินทางมาถึงตอนที่เจ็ดที่แปดแล้วเราก็ปิดโหมดกลางคืนไปแล้วนะครับซึ่งโหมดกลางคืนสนุกมากโดยเฉพาะ Doom shroom อ่ะระเบิดแรงมากมันก็คล้ายๆกับเชอร์รี่แหละทุกคนคล้ายๆกับ cherry bomb ข้อเสียของ Doom shroom อ่ะคือเราวางปุ๊บแล้วเขาระเบิดปุ๊บอ่ะเขาจะสร้างพื้นที่คล้ายกับอุกกาบาตอ่ะคือพื้นที่ตรงนั้นอ่ะซอมบี้ผ่านได้แต่ว่าเราจะไม่สามารถตั้งพืชอื่นได้นั่นเองนะครับนี่คือข้อเสียสรุปแล้วก็ใช้ ใช้ cherry bomb ก็ได้ นะครับ ไปละทุกคน และในตอนต่อไปเราจะเริ่มเลเวลหนึ่งในโหมด pool หรือว่าโหมดสระน้ำนั่นแหละครับทุกคน ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับ Plants vs Zombies คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบในพืชปะทะซอมบี้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย